ค่ะนะคะวันนี้พี่ก็จะมานะคะ แบ่งปันเคล็ดลับนะคะ ความขายดีนะคะ ไม่ว่าคุณจะขายอะไรอยู่ คุณเอาไปใช้ได้ก็ลองเชื่อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ พี่นี่ก็เลยนะคะ ปัจจุบันเนี้ยปกติเราก็เรียนรู้เรื่องของกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะ แต่เราก็ใช้ความเชื่อ ของหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ แล้วปัจจุบันนี้เนาะพี่ก็นะคะศรัทธาในองค์พ่อพระพิฆเนศเอาเคล็ดลับที่พี่บูชาองค์พ่อพระพิฆเนศมาให้นะ พี่ก็ใส่ที่หลวงตาให้มาที่วัดบัวขวัญเอาไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ พี่ลองเคล็ดลับนี้บอกเลยว่าหนึ่งละก่อนนอนค่ะนะเคล็ดลับนะคะ พี่เคยไปอ่าน ใน ที่ไหนวะใน YouTube อย่างเงี้ยเขาสอนเนาะเขาบอก ไอ้หลวงตาไอ้ในคลิปนั้นน่ะเขาก็สอนเราว่า สมมติว่าเราอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตใช่ไหมหนึ่งละ เราอาจจะใช้ชีวิตธรรมดาเหมือนคนทั่วไปก็ได้นะทุกคน แต่ถ้าวันนี้เรามาสายนะเราอยากบูชาองค์พ่อพระพิฆเนศเนี่ยไปใส่คอ เพื่อทำให้เรามีความสุข เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจทำให้เราค้าขายดีขายหมดเนี่ย ทุกคน ต้องทำยังไงบ้างอันดับแรกค่ะนะ คือ หนึ่ง คือจะพูดเสมอคือที่เรียนรู้กับครูบาอาจารย์ ความรู้ที่นะแม่ครูสิตาให้ก็ยังอยู่ในสมองนี่นะคะยังจะพูดอยู่อย่างนั้นค่ะว่าอันไหนที่ดีอันไหนไม่ดีก็เข้าใจตัวเองว่าเราเกิดกับตัวเองเนาะหนึ่งละ หัวใจของเราก็ต้องเข้มแข็งในการลงมือทำในทุกวันด้วยเนาะอารมณ์ของเราก็ต้องเบิกบาน สมองเราต้องคิดบวก คิดบวกในที่นี้คิดประมาณไหนนิดนะคะ ให้รู้สึก ค่อนข้างสูงหน่อยว่า ของที่เราขายเนี่ยนะไม่ว่าเราจะขายอะไรอ่ะ มันขายดีมันขายหมด มีผู้คนมากมายมาร่วมซื้อเราสนับสนุนเราซื้อแล้วซื้ออีก แล้วเขาก็จะดีกับเราอ่ะนะ ทั้งวันหรือไปตลอดชีวิตเลย ให้เราคิดแบบนี้ ถ้าเราคิดแบบนี้ได้อ่ะ มันจะสบายใจ แทนที่เราจะไปมองว่าเอ้ยทำไมวันนี้เขาไม่ซื้อเขาเป็นอะไรกับเราหรือเปล่าเขาทำผิดอะไรหรือเปล่า ก็ดันเรา ข้อนี้เป็นข้อหนึ่งที่พี่ตกหลุมพรางอย่างหนึ่งที่ว่า คนนี้ไม่ซื้อวันนี้เขาไม่คุยกับเราเขาไม่รักเราไม่ชอบเราเพราะอะไร เราไม่ได้ไปทำอะไรให้เขาเลย นั่นแหละ มันก็เลยเป็นหลุมพรางในหัวใจของพี่นิดว่า เนี่ย มันก็เลยเป็นความคิดของพี่ที่ว่า เราคิดเองเออเองไปว่า เราทำอะไรผิดต่อเขาเราก็ไม่ได้ทำนะอะไรประมาณนี้อย่าไปคิดอย่างนั้นเลยค่ะ คิดซะว่าคิดแต่สิ่งดีๆให้กับตัวเองค่ะ แล้วจะทำให้คุณอะนะคะ ค้าขายดีมีความสุข ถึงแม้สิ่งที่เราพูดออกไปเวลาเราทำคลิปทำอะไรอย่างเงี้ยก็ช่างอาจจะมีคนที่เขาไม่ชอบในสิ่งที่เราทำหรือสิ่งที่เราพูดนะหรือบางทีเราเผลอไปอาจจะไปพูด อาจจะว่านะอาจจะมีคำว่าว่าเพราะว่าเรา อย่างพี่นิดก็เคยว่าคนอื่นมาก่อน แต่เราก็ไม่ได้ตั้งใจมันมีคนอื่นมาว่าเราเราก็อาจจะมีเผลอไปพูดว่าอะไรประมาณเนี้ย คือจริงๆแล้วครูบาอาจารย์ได้สอนในเรื่องของการชื่นชมนะก็อยากจะทำได้นะบางทีแต่เราก็มีแบบเผลอเพราะว่ามันสันดานเดิมๆเราก็ เคยแบบ แต่งหน้าแล้วเนี่ยหวานแล้วทาแป้งเอานะทุกคน พี่ล้างหน้าแล้วทาใหม่ก็ได้ ถ้าเราคิดว่าเราทำผิดต่อเขาก็ขอโทษอะนะขอโทษเขาถ้าเขาไม่อภัยก็แล้วแต่เขาค่ะที่ทุกคนค่ะในวัน อยากจะบอกทุกคนอย่างหนึ่งให้คติเตือนใจ ในวันที่เราลำบากอะนะ วันที่เราติดลบเนี่ยนะคะ อย่าไปคิดอะไรมากคิดแค่ว่าวันนี้ฉันต้องเอาตัวรอดให้ได้ฉันต้องมีชีวิตดีกว่านี้ให้ได้ฉันต้องสวยแล้วรวยมากให้ได้ฉันต้องมีเงินมากกว่านี้ให้ได้ให้เราคิดแค่นี้แล้วก็ให้รู้สึกตัวเองมีความสุขมากๆเรารู้สึกว่าเราใจดีนะ แบบ ทำไมถึงแบบ เหมือนเราก็คุยค่ะคุยกับองค์พ่อในใจนะ เหมือนเราเป็นเหมือนท่านเป็นที่ปรึกษาเราก็แล้วกันเนาะว่าเราจะเอายังไงดีอะไรประมาณนี้เวลาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นดีกว่าเราอยู่ตัวคนเดียวอ่ะเชื่อไหมถ้าเราสวดขอพรองค์พ่อแล้วเรานั่งสมาธิถ้าคุณเห็น รูปท่านนะท่านมาอยู่ด้วยนะอ่ะนะถ้าเห็นนะก็แปลว่ามาอยู่ด้วยนะอ่ะ พี่ก็จะมีเดี๋ยวพี่จะทำคลิปนะทำคาถา อาจจะเหมือนทั่วไปกับในหนังสือนี่นะพี่เอามาจากหนังสือ สวดนะคะเป็นประจำ แล้วก็มีหลายคาถาเนาะเราก็จะทำคลิป ลงไว้ให้กับลูกค้าของเรานะคะหรือกัลยาณมิตรของเราที่มาติดตามเราเนาะ เรารู้สึกว่าเราขายดีคิดบวกนะคะวันนี้หมดแน่ๆนะคะขายอะไรก็หมดแน่ๆไม่ต้องคิดว่าทำไมวะไม่เห็นมีใครมาซื้อเลยนะอย่าคิดแบบนี้เด็ดขาดนะให้รู้สึกว่าวันนี้จะเป็นวันที่นะ องค์พ่อพระพิฆเนศอวยพรให้เราค่ะนะ จะทำให้เราค้าขายดีร่ำรวยรุ่งเรืองก้าวหน้าก้าวไกลนะ ถ้าไม่ทารองพื้นคนละแบบเลยเนาะ ขออภัยนะที่แต่งหน้าไปด้วยคุยอยู่ด้วยอ่ะถ้าสมมติว่าเราทารองพื้นเนี่ยมันจะ สวยคนละเบอร์เลย เป็นการแบ่งปันนะคะ อย่าคิดว่าเป็นการสอนเลยเนาะทุกคนเป็นการแบ่งปันนะแต่ว่าอาชีพการสอนในยุคปัจจุบันเนี่ยค่ะนะมันเป็นการที่เขาเรียกว่าการให้ ยิ่งให้ยิ่งได้รับนะคะเราอาจจะไม่ได้มีเงินทองมากมายที่จะไปให้คนอื่นแต่ถ้าให้เงินไปวันเดียวเขาอาจจะหมดแต่วันนี้ให้ความรู้เขาสามารถเอาไปใช้ได้ทั้งชีวิตเลยเอาไปใช้ได้ทุกด้านเลยค่ะคุณลอง คิดบวกทุกด้านเลยนะคิดว่า แฟนคุณจะใจดีน่ารักกับคุณพูดจาดีกับคุณถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะเป็นยังไงก็ช่างหรือแม้กระทั่งลูกคุณเขาน่ารักเขาเลี้ยงง่ายเขาจะแบบสามัคคีกันกับเรานะอ่ะแล้วสิ่งที่เราต้องพูดกับตัวเองว่าฉันจะเป็นคนหนึ่งที่มีสัจจะนะตัวอย่างเช่นพี่ก็มีสัจจะกับองค์พ่อว่าถ้าเราหนูขายดีขายหมดอ่ะนะ ก่อนที่จะขายดีขายหมดเนี่ยแต่หนูจะใส่บาตรนะใส่ บาตรทำบุญ แบ่งบุญให้องค์พ่อด้วยนะแล้วก็ให้ทุกสรรพสิ่งแล้วที่เหลือก็แบ่งให้ตัวเองนะนั่นแหละจะทำให้เรามีความสุขอย่างน้อยเราก็จะได้พรจากที่หลวงตาสวดมนต์ให้เรานะส่วนใครที่ เรามาเล่าเรื่องนึงนะคะให้ฟังป้ามีป้าคนนึงที่รู้จักกันเนาะไอแบบไปเจอกันในโรงพยาบาลเนี้ยแกบอกว่าแกทำไมเจอแต่พระไม่ดีทำไมแกไม่ชอบอะไรแบบนี้ประมาณนี้นะ อ่ะ <coughs> เราก็เลยไปบอกความคิดแกว่าไม่หรอกป้าถ้าเราคิดว่าเราจะเจอคนไม่ดีอ่ะ เราก็จะเจอคนไม่ดีจริงๆนะคะทุกคนแต่ถ้าเราคิดว่าเราจะเจอแต่คนดีๆตัวเราจะเป็นคนดีอ่ะนะต่อไปนี้เราก็จะได้เจอแต่คนดีแหละนะคะแต่เราเผลอเลยแหละว่า ทำไมคนนี้ทำไมเป็นแบบนี้กับเรานะเขาก็จะเป็นแบบที่เราคิดนะคะทุกคน ระวังความคิดมากๆเลยค่ะทุกคนคะ ที่สำคัญระวังความคิดเอาความคิดของเราไปปรับพัฒนาตัวเองในด้านที่จะทำให้เราเจริญรุ่งเรืองดีกว่า นะคะ ถ้ายกตัวอย่างเช่นครูบาอาจารย์มีสอนเสมอว่าวันนี้เราจะหนีจากความกลัวได้ไงเราต้องลงมือทำค่ะนะเราต้องลงมือทำ พี่เชื่อครูบาอาจารย์นะว่าถ้าวันนี้หนึ่งแหละเราไม่มีสัจจะ เราทำทำปุ๊บปุ๊บไปหยุดหยุดหรือว่า ทำไม่นานหรือว่าเราคุมตัวเองไม่ได้เราจะไม่ประสบความสำเร็จนะ มันเรื่องจริงเหมือนครูเลยเราก็เลยว่าเฮ้ยถ้าเรายังเป็นอย่างนี้อยู่อ่ะ เราจะไม่ประสบความสำเร็จนะ <laughs> แล้วลูกเราล่ะแล้วแม่เราล่ะรอเราอยู่เราจะมามัวแบบเถียงกับตัวเองแล้วก็เถียงกับคนข้างทาง ไม่ได้แล้วนะถึงแม้ว่าเขาจะคิดอะไรกับเราเพราะคนทั่วไปจะคิดลบอยู่เสมอแต่ตัวพวกเราเนี่ยต้องคิดบวกตลอดเวลาแต่พอเราไปเจอเขาคิดลบเนี่ยเราจะไปคิดลบเหมือนเขาไม่ได้เลยทุกคนพี่ก็ยังแบบเจอเหมือนกันนะคะทุกคนค่ะเราก็เกิดขึ้นกับตัวเองแล้วบางทีเราก็คุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เนาะเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งนะคะทุกคนก็ต้องเข้าใจ เราด้วยนะว่า มีผิดมีถูกมีสิ่งที่นั่นอยู่ในตัวเรานะในระหว่างที่เรากำลังคุมตัวเองนะทุกคนเราก็ไม่ได้ใช่คนดีที่สุดแต่เราจะพยายามทำดีนะคะทำแต่สิ่งดีๆคิดดีพูดดีทำดีถึงแม้ว่าบางวันนึงเราจะอาจจะแบบ ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เต็มที่ก็ขออภัยนะคะทุกคนแต่เราก็ยังจะยืนหยัด ทำในสิ่งที่ดีถ้าวันนี้ เราคิดต่อตัวเองยังไงชีวิตเราก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าวันนี้เราคิดต่อผู้อื่นยังไงชีวิตเราก็จะเป็นอย่างนั้นมันเรื่องจริงเลยค่ะเพื่อนๆนะคะก็ลองเอาไปปรับเปลี่ยนความคิดหรือเอาไปเขียนใส่กระดาษ ลองดูก็ได้ว่า เราจะเอายังไงนะคะ ลองคิดกับตัวเองว่าเฮ้ยถ้าวันนี้ เรายัง ไม่ให้อภัยตัวเองเลยเราไม่รักตัวเองแล้วใครจะรักเราเราก็บอกตัวเองว่าไม่เป็นไรฉันให้อภัยตัวเองแล้วก็ให้อภัยผู้อื่น ฉันรักเธอนะขอบคุณเธอมากๆเลยนะฉันรักเธอนะขอบคุณเธอมากๆที่เธอจะอยู่เคียงข้างฉันแล้วเป็นแรงบันดาลใจให้ฉันฉันจะประสบความสำเร็จให้ได้ฉันจะทำให้เธอมีชีวิตดี หรือเราคุยกับองค์พ่อก็ได้ขอบคุณองค์พ่อนะที่จะทำให้ลูกค้าขายดีลูกค้ามาเยอะลูกค้ามาเยอะลูกค้ามาเยอะเงินทองไหลมาเทมาเงินทองไหลมาเทมาลองพูดสัก5 ครั้งเงินทองไหลมาเทมาเงินทองไหลมาเทมานี่เคล็ดลับในการภาษาพูดนะในเรื่องการค้าขายหรือเอาไปใช้เรื่องอื่น2ภาษาพูดแล้วก็ภาษากายให้เรารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็มีความสุข รู้สึกว่ามันเป็นไปได้สำหรับเราวันนี้การค้าขายของเราวันนี้หรือไม่ว่าเราจะขายออนไลน์หรือขายอะไรก็ช่างมันจะเป็นการที่แบบขายดีมากๆอ่ะนะ แล้วมันก็จะขายดีค่ะนะต่อมานะ ภาษาอะไรภาษากายภาษาพูดนะ พูดซ้ำๆแล้วมันจะเกิดขึ้นจริงนะคะภาษากายคือการยิ้มคือการรู้สึกดีใจตื่นเต้นอ่ะหนึ่งละหยุดบ่นเขาบอกว่าให้หยุดบ่นโทษนะหรือ อ้างต่างๆนะคะหรือคำพูดลบๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินถ้าอยากให้การเงินดีขึ้นเขาบอกว่าให้หยุดขึ้นหยุดพูดหรือไม่งั้นเราก็ขอพรองค์พ่อทั้งวันเลยก็ได้อ่ะขอให้เงินไหลมาเทมาเยอะแยะมากมายขอให้ลูกมีเงินเหลือเก็บอ่ะขอให้โชคดีมีโชคลาภนะองค์พ่อถ้าลูกมีโชคดีมีองค์มีโชคลาภค้าขายดีสักวันหนึ่งมีเงินเหลือเก็บมากขึ้นเป็นหลักหมื่นขึ้นหลักแสนนะลูกจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปบูชาองค์พ่อพระพิฆเนศมาอีกนะหรือว่าจะเอาไปทำบุญทำทานตรงนั้นตรงนี้ไปช่วยเหลือผู้คนนะถ้าวันหนึ่งลูกรอดได้ลูกนะจะช่วยเหลือผู้คนแน่นอนนะคะเนี่ยแหละสัจจะที่เราต้องทำต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือหรือว่าของมงคลต่างๆเนาะหรือถ้าวันนี้เราไม่ทำแล้วเราหยุดแล้วเราไม่อยากได้แล้วอะไรประมาณนี้ เราก็แค่ขออโหสิกรรมนะคะ ขออโหสิกรรมก็คือขอโทษนะเราขอโทษตัวเองแล้วก็ขอโทษ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือของมงคลที่เรานับถืออยู่ นะก็คือเป็นเพื่อนแล้วขอโทษนะที่แบบ นะ ต้องขออโหสิกรรมนะแม้กระทั่งเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างที่เรานับถือถ้าเราเคยทำผิดพลาดพลั้งต่อท่านแค่ตัวเราค่ะนะอย่างเช่นองค์พ่อพระสังกัจจายค่ะพี่ได้ไปฟังประวัติขออภัยค่ะพี่ไปฟังประวัติท่านมานะคะ คือท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆท่านจะสาปเลยนะคะทุกคนในนิทานเรื่องนั้นนะเขาสอนเหมือนมีคนท่านเป็นคนหนึ่งเป็นพระที่รูปงามนะ มีผู้ชายคนหนึ่งเห็นแล้ว รู้สึกหลงรักท่านนะคะท่านก็เลยแบบว่า เหมือนไม่ดีอ่ะทำไมต้องมาหลงรักอะไรประมาณเนี้ยนะมันผิดศีลนะว่าง่ายง่ายซะท่านก็เลยแบบว่า อ่ะสาปให้ผู้ชายคนนั้นนะคะ อ่ะ เป็นผู้หญิงค่ะนะเป็นผู้หญิงจริงๆเลยนะคะทุกคนแล้วทีนี้ ด้วยความที่เป็นผู้หญิงไปมาก็ไปเจอกับผู้ชายนะคะแล้วก็มีอะไรกันจนมีลูกแล้วจะทำอย่างไรถึงจะหายจากกรรมนี้เขาก็เลยไปตามหาค่ะพระสังกัจจายนะคะเพื่อไปขอขมาลาโทษท่านค่ะนะว่าที่คิดไม่ดีต่อท่านนะคะอ่ะ แล้วทีเนี้ยหรือบนวันนั้นพี่ถอดโคตรบาปเลยค่ะ พี่ร้องไห้นะคะใส่แขวนองค์ปู่พระสังกัจจายค่ะนะอยู่ในคอก็ยังทั้งร้องไห้แบบเสียใจแรงมาก เราก็เลยแบบปลดองค์ปู่พระสังกัจจายออกจากคอแล้วก็จุดธูปนะคะแล้วก็ไปยกมือไหว้ แต่ก็รู้สึกว่าหน้าพระพักตร์ท่านก็ยังไม่ได้ยิ้มเท่าไหร่นะคะทุกคนอ่ะเราก็เลยบอกว่าเราลูกขอโทษนะที่ลูกต้องร้องไห้เสียใจทั้งที่ท่านเป็น พระอรหันต์ที่ มีรอยยิ้มที่แจ่มใสท่านจะไม่ทำให้ใครทุกข์เลยค่ะทุกคนท่านจะทำให้ตัวเองมีความสุขแล้วก็ผู้อื่นมีความสุขค่ะพี่เลยมานั่งคิดทบทวนว่า คือ เราต้องทำให้ตัวเองมีความสุขมากๆแล้วก็ทำให้ผู้อื่นมีความสุข สิ่งหนึ่งที่เราในระหว่างทางในการเลือกเพื่อนนะ เพื่อนที่ทำพาให้เราไปประสบความสำเร็จเราต้องดูดีๆเราอย่าเห็นแก่ว่า อยากได้เงิน เราวันนี้เหมือนกันสมมติว่าพี่จะขายบูชาองค์พ่อพระพิฆเนศอ่ะให้ทุกคนใช่ไหม พี่ก็ต้องดูก่อนว่า คนคนนี้นะพร้อมที่จะเป็นคนดีรักองค์พ่อไหมรักพี่นิดจริงๆไหมพร้อมที่จะสละ ความคิดลบๆเนี่ยไปจากชีวิตแล้วก็คิดดีต่อกันไปตลอดชีวิตไหมนะเราก็จะให้คุณบูชา100คนแรกเนี่ยนะถ้าคุณไม่ได้อยากมาช่วยงานพี่นิดพี่ก็จะไม่ให้คุณบูชาอย่างเงี้ยค่ะแต่ก่อนเราเคยเป็นนะ เราตั้งใจทำแล้วอยู่ดีเราขายได้ มันคือความภูมิใจที่เองขายได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็อยากจะได้คนที่เคียงข้างเราอะนะคิดบวกไปเคียงข้างกันให้กำลังใจกันไม่ใช่มาทำร้ายกันค่ะเราไม่ต้องการแบบนี้เราต้องการคนที่ให้แรงบันดาลใจแล้วก็เข้าใจกันสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะ อยู่ทำงานด้วยกันเนาะเราก็เป็นคนหนึ่งเราก็ไม่อยากจะทำร้ายจิตใจใครหรอกนะอ่ะ อันไหนที่คิดว่ามันผิดพลาดพลั้งก็ขออภัยนะคะทุกคนอ่ะเราก็จะทำดีที่สุดสำหรับที่เราสามารถทำได้นะ วันนี้ทุกคนก็ลองเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้นะอ่ะก็จะทำให้คุณคนขายดีขายปังหรือเคล็ดลับที่ลืมภาษาพูดให้เราไปพูดกับขนมของเราเอามือจับค่ะหรือพี่ก็ไปจับขนมพี่ใช่ไหมพี่ก็ขอบคุณในใจเนาะขอบคุณน่ารักนะองค์พ่อนะให้เรียกลูกค้ามาเยอะเงินทองอะไรมาเทมาขายดีขายดีไม่พอขายนะอ่ะเข็นไปทางไหนก็ขอให้รุ่งเรืองค่ะรุ่งเรืองเฟื่องฟูให้รู้สึกแบบนี้เลยนะขอให้ขายดิบขายดีก็ว่ากันไปค่ะเราพูดภาษาบวก ใส่จิตใต้สำนึกของเราหรือเปิดเพลงค่ะลืมบอกเคล็ดลับนี้เลยนะใครฟังจบโคตรโชคดีเลยนะให้เราเปิดเพลงค่ะเปิดเพลงองค์พ่อพระพิฆเนศเพื่อให้ตัวเองฟังแล้วก็ขนมฟังแล้วผู้คนที่ผ่านมาค่ะเขาจะได้มีความสุขไปกับเราเขาอาจจะมีความทุกข์ใจอยู่ได้นะแล้วสมองของเขามาฟังเพลงองค์พ่อสมองส่วนหนึ่งที่อยู่ในร่างกายของเขานั่นแหละคือส่วนของฝั่งจินตนาการค่ะเขาจะแวะเข้ามาซื้อขนมเราเขาจะมีความสุขเพราะบางทีคนเราอ่ะตื่นมา มนุษย์ทั่วไปจะคิดลบซะส่วนมากยังไม่คิดเลยว่าจะกินอะไรจะซื้ออะไรแต่พอเขาได้ยินเพลงของพ่อมาปุ๊บ สมองของเขาจะสั่งงานทันทีว่าเขาต้องมีความสุขค่ะนะไม่ต้องเชื่อลองเอาไปใช้ดูเปิดเพลงพี่เคยฟังแม่นกตั้งแต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่เรายังไม่ได้ ส่องแม่นกเท่าไหร่เนาะที่แม่นกพระชานันนะคะเคยสอนว่าให้เปิดเพลงในระหว่างการค้าขายจะทำให้ขายดีขายหมดแม่ค้าคนนั้นน่ะเขาขอยอดขายขอให้ได้หลักหมื่นหลายหมื่นแล้วเขาก็ได้จริงๆเขาเปิดเพลงทั้งวันเลยค่ะเห็นไหมอ่ะ ทีนี้ก็ลองจะลองเชื่อทุกวันทุกวันจนกว่าพี่จะมีเงินเหลือเก็บเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำแล้วก็จะ ขยันทำทุกวันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นสร้างตัวตนไม่ว่าจะเป็นขายสังขยาเนาะจริงๆแล้วในการเริ่มต้นของเราค่ะเราต้องทำมันทุกอาชีพทำงานประจำด้วยหรือค้าขายไปด้วยทำออนไลน์ไปด้วยมันจะเป็นการที่นึงแหละเป็นฝึกฝนตัวเองด้วยแล้วก็ อย่างน้อยมันก็มีรายได้ที่เลี้ยงดูตัวเราพี่อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าจะเข้ามาทำออนไลน์อย่าทิ้งอาชีพงานประจำหรือค้าขายเลยถ้าเราทำรอดจริงๆเราค่อยทิ้งค่ะนะทุกคนอย่างน้อยจะทำให้เรามีเงินเลี้ยงครอบครัวเรานะอ่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะร่ำรวยค้าขายดีค่ะ ขอบคุณที่กดติดตามกด Subscribe ให้เรานะเพื่อรับชมคลิปดีๆที่เราจะมาแบ่งปันสม่ำเสมอค่ะในช่อง YouTube นี้นะคะ ขอสัก 1,000 คนนะคะ